Ambulance.
และตอนนี้คุณผู้ชมก็ยังอยู่กับนาที่โรงพยาบาลโรคทรวงอกนะคะ เราก็ได้คุยคุณหมอแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโรคปอดกันมีความเสี่ยงอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มีวิธีการดูแล แล้วก็ป้องกันอย่างไรกันบ้าง คุณหมอบอกค่ะว่าการสูบบุหรี่นี่เป็นตัวร้ายเลยทีเดียวค่ะ แต่คุณหมอยังอยู่กับเราค่ะ เดี๋ยวไปพบคุณหมอเลยค่ะ วันนี้เราเน้นกันไปซะเรื่องการสูบบุหรี่เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ายังมีหลาย ๆ ท่านที่ไม่สามารถที่จะเลิกบุหรี่ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เสี่ยงกับการเป็นโรคนี้กันเยอะนะคะ จริงๆแล้วโรคปอดเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย คือต้นเหตุก่อนที่จะไปสู่การเป็นโรคปอดก็เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจหลาย ๆ อย่าง ถ้าไม่ว่าจะเป็นแต่ละช่วงวัย สามารถมีความเสี่ยงได้หมดนะคะทีนี้จะขอคำแนะนำนิดนึงสำหรับกรณีของคนที่ยังไม่ได้เป็นโรคถุงลมโป่งพองแล้วก็ยังสูบบุหรี่อยู่เป็นประจำ คุณหมอมีข้อคิดหรือคำแนะนำอะไรที่จะแนะนำสำหรับคนสูบบุหรี่ว่ามีวิธีการเลิกบุหรี่อย่างไร อาจจะเป็นการรณรงค์บางอย่างก็ได้ค่ะ คุณหมอเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็แนะนำว่าบุหรี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
ต้องศูนย์จึงจะดีที่สุดคือต้องไม่สูบเลยนะคะมันดีทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ระยะยาวเราไม่เกิดภาวะถุงลมโป่งนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามีความตั้งใจที่จะสูบเนี่ยขอให้พยายาม
ค่ะ
คีปความตั้งใจนั้นคือพยายามต่อเนื่องในแง่ความตั้งใจนั้นต่อไปนะคะแล้วพยายามกำหนดตัวเองให้ได้กำหนดวันคือเขาแนะนำว่าถ้าเราสามารถกำหนดวันได้เลยว่าเราจะหยุดภายในสองอาทิตย์แล้วทำเต็มที่เนี่ยโอกาสสำเร็จมันจะสูงนะคะก็คือแนะนำตรงจุดนี้ดีกว่าค่ะว่าพยายามกำหนดวันแล้วคุณทำให้ได้ตามเป้าหมายแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ หรือก็สามารถไปเข้าคอร์สที่เขามีการรณรงค์การเลิกบุหรี่ก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ได้ค่ะตามคลินิกบำบัดบุหรี่ทั้งประเทศค่ะ
ที่นี่มีไหมคะที่สถาบันโรคทรวงอก
มีค่ะมีค่ะ ค่ะแนะนำว่าถ้าเกิดสะดวกก็มาติดตามมาที่นี่ได้ค่ะ
มาที่นี่ เพราะที่นี่รู้สึกจะโดยตรงเลยนะ
ค่ะค่ะ
ในการรณรงค์ในเรื่องนี้แล้วก็จะได้เห็นผลลัพธ์ของการสูบบุหรี่ด้วยนะคะว่าเสี่ยงกับการเป็นโรคปอดอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรคปอดวันนี้ที่เราคุยกัน เราอาจจะเน้นหนักกันไปในเรื่องของผู้ที่สูบบุหรี่ แล้วก็เป็นโรคถุงลมโป่งพองแต่จริงๆแล้วหลายๆโรคสามารถที่จะเกิดความเสี่ยงได้หมดค่ะ อันนี้มาถามคุณหมอนิดนึงช่วงนี้หน้าฝนด้วย ฝนตกทุกวันเลย มาเสี่ยงกับการเป็นโรคอะไรถ้าเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจณช่วงนี้คะ
ส่วนมากเจอบ่อยสุดก็จะเป็นกลุ่มของหวัดนะคะนะทีนี้ถ้าพื้นฐานเรามีความไวของหลอดลมนะคะเช่นพื้นฐานเรามีภูมิแพ้มีหอบหืดอยู่นะคะหรือหลอดลมของผู้สูงอายุเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ้วนๆหน่อยพวกนี้จะไวกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อทำไมคะคุณหมอสงสัย
อันนี้เขาเรียกว่าหลอดลมไวเกินนะคะคือเป็นจาก
ถ้าผู้หญิงท้วมๆหน่อยอ้วนๆหน่อย
ท้วมๆหน่อยคือเขาเขาชี้ว่าความอ้วนเนี่ยก็จะมีผลทำให้หลอดลมเนี่ยมีโอกาสตีบได้ง่ายกว่าคนที่ไม่อ้วน
อ๋อไขมันไปอุดตันเกี่ยวไหมคะ
มันไม่ได้อุดตันค่ะมันคือเหมือนกับ
เนื้อมันเยอะเหรอคะหรือไง
ทั้งระบบเรามันมีไขมันอยู่ใช่ไหมคะตัวหุ้มต่างๆก็จะมีไขมันเพราะนั้นก็คือหลอด
ค่ะ อ๋อ
หลอดลมที่อยู่ข้างๆตัวหุ้มต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเนื่องจากกระบังลมก็ต้องโดนยกเพราะว่าหน้าท้องเราใหญ่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะตีบง่ายกว่าชาวบ้านเขา
อ๋อ อ๋อ
นะมีเรื่องของการเกิดเขาเรียกว่าเป็น เซลล์ที่กระตุ้นทำให้เกิดการหลอดลมไวได้บ่อยอย่างเงี้ยนะคะนะ
ค่ะ
ก็จะมีผลก็คือกลุ่มนอกจากโรคที่สมมติไข้หวัดแล้วเนี่ยถัดมาก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องของหลอดลมอักเสบนะคะที่
ค่ะ
ที่เจอบ่อยๆในช่วงหน้าฝนนะคะ
อือฮึ
บางครั้งเป็นไข้มาหวัดมา สามสี่ วัน ห้า วันไม่หายสักทีไอต่อเนื่องเป็นเดือนกลุ่มพวกนี้ก็คือหลอดลมอักเสบนะคะนะพอเรารักษาหลอดลมอักเสบปุ๊บก็จะหายเหมือนปกตินะคะก็จะไม่ไม่ถือว่าเป็นกลุ่มหอบหืดเป็นแค่หลอดลมอักเสบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลุ่มของปอดบวมมีเจอบ่อยไหมก็เจอได้ประปรายแต่มักจะน้อยน้อยกว่าเทียบกับหลอดลมอักเสบนะคะส่วนมากที่จะสงกังวลกันก็จะเป็นกลุ่มของไข้หวัดใหญ่แล้วทำให้เกิดปอดบวม
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
หน้าฝนก็จะเจอบ่อยไข้หวัดใหญ่นะคะเพราะว่าประเทศเราเนี่ยจะเจอไข้หวัดใหญ่ช่วงหน้าฝนนะคะซะเยอะนะคะเดี๋ยวจะเห็นว่าเดี๋ยวคนนั้นก็เป็นไข้ไข้สูงไปเทสปุ๊บอ้าวไข้หวัดใหญ่ก็จะกังวลกันว่า
ค่ะค่ะ
สองพันเก้า ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ที่รุนแรงแล้วแล้วที่มาใหม่อันนี้คืออะไรคะคุณหมอตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็คือตอนนี้เขาก็กังวลกันในแง่ของ สองพันเก้า ค่ะแล้วที่มันมีข่าวตอนนั้นเหมือนจะกึ่งกึ่งจะซาแต่ตอนนี้ก็ในประเทศไทยยังไม่มีนะคะนะก็คือตอนนี้เขากังวลก็คือ
อือฮึ
สองพันเก้า เหมือนเดิมค่ะก็คือไข้หวัดใหญ่แล้วก็มีปอดบวมตามมาด้วยนะคะ
แต่มียาสามารถรักษาหรือว่า
รักษาได้ค่ะ
รักษาได้
ใช่ค่ะแต่ว่าทำความเป็นจริงแล้วทำให้เกิดปอดบวมบ่อยไหมในไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้เจอเยอะมากนะคะนะสักร้อยคนอาจจะมีสักหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่จะเป็น
ใช่ที่จะเป็นเพราะถ้าร่างกายใช่ค่ะ
นั่นเกี่ยวกับภูมิร่างกายเขาอ๋อ
ถ้าร่างกายเราแข็งแรงโอกาสจะเป็นมันก็จะน้อยอยู่แล้วนะคะ
การเป็นไข้หวัดใหญ่ในความเสี่ยงอันตรายมากๆเด็กกับผู้ใหญ่เด็กจะเสี่ยงกว่าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเด็กก็จะเสี่ยงกว่าเพราะเด็กภูมิเขาจะต่ำกว่าเรานะคะ
เหรอ อืม
อย่างที่กังวลคนท้องแล้วก็เป็นเป็นง่ายไหมเพราะคนท้องเหมือนกับภูมิตกอย่างเงี้ยค่ะมีน้องอยู่ก็จะทำให้ภูมิของคุณแม่ตกไปด้วย
อือฮึ ค่ะ
นะคะ
ในการทานวิตามินซีเป็นประจำคุณหมอมีข้อแนะนำไหมคะถ้าเกิดว่าจะลดความเสี่ยงในการเกิดหวัด
ก็ตัววิตามินซีเขาก็ ตัวมันเองสามารถที่ทำให้ภูมิดีขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ถามเป็นทานเป็นประจำไหมถ้าเราทานน้ำส้ม
อือฮึ
หรือเราทานสิ่งที่เป็นมีวิตามินซีอยู่แล้วในอาหารพอเพียงอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเสริมนะ
ก็ได้ ก็ไม่ต้องเสริมวิตามินซี
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเรากังวลเราจะทานบ้างได้ไหมก็ไม่มีข้อเสีย
อือฮึ
แต่อย่าทานปริมาณมากเกินไป
ต่อเนื่อง คือควรจะกี่มิลลิกรัมต่อวันคะจริงๆแล้วในการทานวิตามินซี
ก็ ค่ะก็คือประมาณพัน
พันต่อวัน
ค่ะใช่ค่ะ
ทานต่อเนื่องได้ระยะเวลายาวหรือว่าต้องมีทานหยุดทานหยุดอย่างนี้แล้วคุณหมอ
คือแนะนำว่าจริงๆเขาก็ทานเป็นช่วงๆก็ได้ค่ะเพราะมันไม่มีความจำเป็นขนาดที่จะต้องทานตลอด
ต้องทานทุกเดือน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะสองสามเดือนแล้วก็หยุดไปทีนึงแล้วก็กลับมาทานใหม่
ค่ะหรือใช่หรือว่าจะทานเฉพาะช่วงที่เราคิดว่าภูมิเราจะตกเช่นกำลังจะแนวโน้มเราจะเป็นไข้หวัดอากาศเปลี่ยนอย่างเงี้ยเราอาจจะทานอันนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าสำหรับหมอเองเนี่ยคิดว่าถ้าเราอาหารเรามีพอเพียงแล้วเนี่ย
อืม
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสริมมันนะคะค่ะ
ค่ะ งั้นแสดงว่าผู้ป่วยที่มาพบคุณหมอที่สถาบันโรคทรวงอกนี้ก็จะช่วงหน้าฝนจะเยอะกว่าปกติ
ค่ะในแง่ของ
เกี่ยวกับเรื่องโรคนี้เกี่ยวกับเรื่องปอดหลอดลม
ใช่หลอดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาเยอะขึ้นนะคะ
อื
ค่ะ
มก็เรียกว่าทุกอย่างก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดเราภูมิต้านทานในร่างกายของเราไม่แข็งแรงพอนะคะคุณจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตามในครอบครัวมีทั้งเด็กเล็กมีทั้งวัยกลางคนวัยทำงานหรือวัยที่เกษียณอายุไปแล้วก็ตามก็เสี่ยงกับการเกิดโรคต่างๆได้เช่นเดียวกันอย่างที่คุณหมอแนะนำไปนะคะก็อยากจะให้ดูแลตัวเองแล้วก็ใส่ใจตัวเองค่ะและก็แน่แน่นอนค่ะอยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงสำหรับฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองในช่วงนี้ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะเกี่ยวกับการลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจหรือเกี่ยวกับเรื่องโรคปอดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือในช่วงหน้าฝนก็คงต้องทำร่างกายให้แข็งแรงอะนะคะ
ค่ะ
โดยการที่อาจจะในแง่ของถ้าเรารู้อยู่แล้วฝนตกนะคะเราก็อย่าไปตากฝนอันนี้เป็นพื้นฐานเบสิกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ร่างกายให้อุ่นเข้าไว้นะคะการความอุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัวป้องกันทำให้เราโอกาสที่จะไอหรืออะไรต่างๆมันก็จะลดลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแนะนำว่าควรจะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะคะการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีผลทำให้ภูมิเราดีนะคะโอกาสติดเชื้อรับเชื้อมันก็จะน้อยกว่าคนที่
อืม
ที่ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นโอกาสที่เวลามีเชื้อโรคมาเราสู้ได้ก็จะเยอะกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอไม่ได้อยากให้มาโรงพยาบาลหรอกนะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณมีจุดเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงหรือมีอาการต่างๆที่คุณหมอได้พูดไปเกี่ยวกับเรื่องการเหนื่อยง่ายการหอบหืดหรือในเรื่องทางเดินหายใจหรือการไอเรื้อรังต่างๆนะคะอย่าปล่อยไว้ค่ะมาปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดนะคะอาจจะเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านคุณก็ได้หรือจะมาที่สถาบันโรคทรวงอกแห่งนี้ก็ได้นะคะและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะนาเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคปอดเยอะแยะมากมายแล้วก็สิ่งดีๆในการดูแลตัวเองจากคุณหมอด้วยค่ะวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคปอดค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
และวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ The Ambulance แล้วนะคะรถพยาบาลนั่นเองค่ะพบกันเป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีทางช่อง Variety News Channel นะคะวันนี้ค่ะคุณหมอแล้วก็ดิฉันบงกช ศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก My Mom Made ค่ะ
คุณพี่รู้จักโรคปอดไหมครับ
เอ่อตอนแรกก็ไม่ค่อยรู้จักดีนะครับก็มีคุณหมออธิบาย
ครับ
นะครับ
ก็คือมีญาติป่วยเป็นโรคนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นจากที่เราเห็นเนี่ยคิดว่าสาเหตุที่ญาติเราป่วยเนี่ยเกิดมาจากอะไร
อืม ก็ที่หมอเบื้องต้นนะคืออาจจะเกิดจากการสูบบุหรี่ นะครับก็มีผลส่วนหนึ่ง นะครับ
แล้วจากที่เราเห็นนะครับอาการของเขาครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ที่ตรวจพบก็คือจากคุณพ่อเลิกบุหรี่มาประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้ว
อืม
แล้วเพิ่งมาตรวจพบนะครับว่ามีก้อนเนื้ออยู่ในในปอด นะครับแล้วก็มีอาการไอ
คือ
ใช่ครับ
ไออะไรเงี้ย
โรคปอดรู้จักค่ะ
แล้วส่วนตัวเนี่ยคิดว่าโรคปอดเกี่ยวกับ
มันก็เป็นโรคมีปอดอักเสบ แล้วก็มีโรคเอ่อ ปอดอุดกัดอุดกั้นเรื้อรัง แล้วก็เป็นวัณโรคอะค่ะ ที่รู้จัก
อย่างโรคปอดอักเสบเนี่ยครับส่วนตัวคิดแล้วว่ามันน่าจะเกิดมาจาก
น่าจะเกิดมาจาก ถุงลมโป่งพองนะคะ เรียกว่าสูบบุหรี่แล้วก็แล้วก็จากคนที่ทำงานในโรงงาน
Ambulance.